สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ แลดเดอร์ พื้นฐานต่อจาก episode ที่ สี่ นะครับ ซึ่ง episode ที่ สี่ เราได้ศึกษาเรื่องของ Rising Edge Pulse ไปแล้วนะครับ ก็คือการทำงานที่ขอบขาขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทบทวนใน episode ที่ สี่ ก่อนนะ เบื้องต้นนะครับผมมี push button อยู่นะครับ push button หนึ่งตัว แล้วก็ไอตัวที่เราเห็นเนี่ยคือคือโครงสร้างภายในของเจ้าตัว พี แอล ซี นะ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้ผมติดต่างให้มันเป็น พี แอล หนึ่ง นะครับหลอดไฟเป็น พี แอล หนึ่ง ส่วน Input ของผมก็จะเป็นเอ่อเอ่อ พี บี ก็แล้วกันนะ พี บี หนึ่ง นะครับ พี บี หนึ่ง ถ้าผมกด พี บี หนึ่ง ปุ๊บนะครับตัว Input มันก็จะอ่านนะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ไป ซี พี ยู ก็จะทำการคำนวณและประมวลผลนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ execute ไป ซึ่งข้างในก็จะมีโปรแกรม Memory กับ Data Memory นะ เสร็จแล้วมันก็จะส่ง ซี พี ยู ก็จะส่งออกไปนะครับที่ Output Output ก็จะทำการ write นะครับ write ออกไปทำให้หลอดไฟมันติดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไฟที่เราเห็นในตัว พี แอล ซี ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ Input นะ ส่วนตัว Output นะครับก็จะเป็น วาย สามสิบ อ่า อันนี้คือกระบวนการในการอ่านนะ คืออ่าน Input นะครับ แล้วทำการ execute โปรแกรม เสร็จแล้วก็ write output นะครับ แล้วก็เคลียร์ค่านะครับ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ทั้งหมด แล้วก็กลับมาอ่านอีกรอบหนึ่ง นี่คือกระบวนการ cycle หนึ่ง cycle นะครับในการสแกนโปรแกรมของเขานะครับ ทีนี้ ถ้าผมปล่อยมือมันก็จะหายไป เอาใหม่ ถ้าผม อันนี้มันยังติดค้างอยู่นะ ถ้าผมกด พี บี หนึ่ง ปุ๊บ อ่า input ก็ execute อ่าน input เข้ามา แล้วก็ execute โปรแกรมนะครับ พอมัน execute โปรแกรมเสร็จแล้ว output ก็จะทำการ write คราวนี้มันก็ write ก็คือเป็นศูนย์ดับนะครับ มันก็จะดับไป กระบวนการก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็กดตัวตัวตัวนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ กดตลอดเวลามันก็ไม่มีผลอะไร เพราะมันทำงานแค่หนึ่ง scan time ก็คือจังหวะที่เราเริ่มกดมันก็จะทำงานเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า rising edge pulse นะครับ โอเคนะ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนออีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก่อนจะพูดถึงตรงนั้น ผมมีโจทย์อย่างนี้ครับ ก็คือถ้าผมเปิด power on ขึ้นมา แล้วก็กด พี แอล ซี run ถ้าผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ ปุ๊บ กดค้างไว้เลยนะ มันยังไม่มีผลอะไร แต่ถ้าผมปล่อยมือ จาก เอ็กซ์ ศูนย์ เมื่อไหร่ปุ๊บจะทำให้ วาย หนึ่ง ติดนะครับ ติดค้างด้วยครับ และถ้าผมกด เอ็กซ์ ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้าผมปล่อยมือพรึบนะครับ ให้มันหยุดการทำงานนะครับ อ่า อย่างเงี้ยเราจะแก้โจทย์อย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ ในการแก้โจทย์มันมีหลายวิธี แต่วิธีหนึ่งที่ผมจะมานำเสนอก็คือเรื่องของการใช้ Falling eage pluse นะครับ Falling ก็คือขอบขาลงนะครับ ก็คือสภาวะที่เรากด push button แล้วมันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราปล่อยมือปล่อยมือเมื่อไหร่เนี่ยมันจะส่งมันจะมันจะส่งสัญญาณไปหนึ่ง scan time นะครับ ตรงเนี้ยจะส่งสัญญาณไปหนึ่ง scan time ก็คือ หนึ่ง รอบอย่างที่ผมอธิบายมาเมื่อสักครู่นะครับ โอเค หลักในการออกแบบโปรแกรมนะครับ เราก็เริ่มเลยนะ ตรงนี้ผมจะใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นกรณี case study นะ ถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง ผมยังไม่กดนะครับ หรือคำว่ายังไม่กดกับคำว่าปล่อยมันคือตัวเดียวกันก็คือผมใช้ เอ็น ซี นะครับ ยังไม่กดเลยก็คือ เอ็น ซี ปล่อยก็คือ เอ็น ซี เหมือนกันนะครับผมจะทำให้ เอ็ม ศูนย์ ทำงานนะครับ แล้วในขณะเดียวกันถ้าผมปล่อยมือเหมือนกันนะครับ ผมจะทำให้ เอ็ม หนึ่ง ทำงาน แล้วก็เอาไปตัดการทำงานของ เอ็ม ศูนย์ นะครับ อันนี้จะอาศัยพื้นฐานในการในการ execute โปรแกรมนะครับ execute โปรแกรมก็จะบอกว่าคุณจะมันจะอ่านจากซ้ายไปขวานะครับ มันอ่านจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่าง แสดงว่ามันอ่านตรงนี้ก่อนนะครับ พอมันอ่านตรงนี้ก็จะมีสัญญาณไฟติดละอ่าเสร็จแล้วอันที่สองพอมาอ่านเสร็จปุ๊บมันก็มาอ่านเส้นที่สอง เส้นที่สองมาเจออะไรครับ เจอ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ ก็ตัดการทำงานทำให้มันหยุดการทำงานนะพอมันหยุดการทำงานแสดงว่า เอ็ม ศูนย์ ของเราจะทำงานแค่หนึ่ง scan time หรือหนึ่ง pulse นั่นเองนะครับ ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ที่มันอ่านข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ย จากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยมันใช้เวลาประมาณหนึ่ง scan time หรือหนึ่ง cycle นะครับ ก็จะไวมากสายตาเรามองไม่เห็นนะครับ โอเคนะ ทีนี้เรามาจำลองการทำงานของตัวโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้ดูนะครับ สภาวะเริ่มแรกผม on power เข้ามานะครับ แล้วก็ run พี แอล ซี ช่วงที่เรา run พี แอล ซี เลยเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันมีไฟวิ่งผ่านเข้ามาที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ทำให้ เอ็ม ศูนย์ เราทำงาน ก็แสดงว่าตรงนี้มีการทำงานแล้วหนึ่ง scan time หนึ่งนะหนึ่งครั้ง ทีนี้พอมันอ่านจากข้างบนเสร็จแล้วนะ หลักขั้นที่สองก็จะอ่านจากข้างล่าง ข้างบนเสร็จก็มาข้างล่าง พอมันอ่านข้างล่างปุ๊บมาเจอ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง ก็ตัดการทำงานของ เอ็ม ศูนย์ แสดงว่าเจ้าตัว เอ็ม ศูนย์ เนี่ยมีการทำงานแค่หนึ่ง scan time จะสังเกตเห็นว่าผมยังไม่ได้กดไม่ได้อะไร เอ็กซ์ หนึ่ง เลย มีการทำงานแล้วหนึ่ง scan time นะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เราไม่อยากได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงในหน้างานเราอาจจะอยากได้แบบนี้ก็คือพอเราปลดจาก พี แอล ซี นะครับ on เป็น off เป็น on ปุ๊บเนี่ย มันจะมี scan time แบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันมี special memory ตัวหนึ่งที่มีการทำงานในลักษณะแบบนี้ ตัวนั้นก็คือ เอ็ม แปดพันสอง นะครับ เอ็ม แปดพันสอง หลายคนอาจจะเคยเจอในโปรแกรมต่างๆนะครับ เจ้าตัว เอ็ม แปดพันสอง เนี่ยก็คือมันจะทำงานหนึ่ง scan time แบบนี้เลย จังหวะที่เราเปลี่ยนนะครับตัว พี แอล ซี นะครับ พี แอล ซี จาก run นะครับจาก run off ให้เป็น run เนี่ย มันจะส่งมาหนึ่ง scan time แบบนี้เลยนะครับ อันเนี้ยเขาก็ใช้หลักการนี้ไปสร้างเป็น special memory นะครับ เป็น เอ็ม แปดพันสอง นะครับ แต่เราจะใช้หลักการแบบนี้นะครับมาใช้มาใช้ในการเขาเรียกอะไร มาใช้ในการแก้ปัญหาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อเราปล่อยมือเนะเราปล่อยมือนะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเรากด อ่าเรากดค้างไว้ปุ๊บอ่าอันนี้ผมกดนะครับ กด กดค้างไว้กด เอ็กซ์ หนึ่ง ค้างไว้นะครับ input ผมทำงานอยู่นะครับอ่าพอเรากดค้างไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัดสัญญาณหมดเลย เสร็จแล้วถ้าผมปล่อยมือเนี่ยถ้าผมปล่อยเนี่ยเจ้าตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยจะทำงานเลยนะ พอผมปล่อยมือปุ๊บ เอ็กซ์ หนึ่ง ผมทำงานนะครับ เอ็ม ศูนย์ ผมก็จะทำงาน แต่ทำงานแป๊บนึงนะ คือทำงานก่อนก็คือมันอ่านมันอ่านช่องที่ หนึ่ง ก่อนนะครับอ่าพอมันอ่านช่องที่ หนึ่ง เสร็จมันมาอ่านเส้นที่ สองปุ๊บ พอ เอ็ม หนึ่ง ทำงานปุ๊บมันก็ตัดปลืบเข้าไป นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่เราปล่อยมือจาก เอ็กซ์ หนึ่ง มันจะมี หนึ่ง scan time ไปที่ เอ็ม ศูนย์ เราก็เอาสัญญาณตรงนี้ครับไปใช้ในการ control หลอดไฟเมื่อสักครู่นะครับหลักการก็จะประมาณนี้คืออันนี้คือกระบวนการในการทำสัญญาณที่เป็นลักษณะของ falling falling edge นะครับก็คือหลังจากที่เราปล่อยมือนะครับให้มันมีสัญญาณหนึ่ง scan time เป็นประมาณนี้เลยนะ โอเค กดค้างไว้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ พอเราปล่อยมือปุ๊บนะครับ มันถึงจะไปหนึ่ง scan time นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทุกครั้งที่เราปล่อยมือนะ มันจะมีหนึ่ง scan time ออกมานะครับ เป็นสัญญาณแบบนี้ เราเรียกมันว่าสัญญาณหนึ่ง scan time นะครับ เป็น falling edge นะครับ คือหลังจากที่เราปล่อยแล้วนะครับ มันจะมีสัญญาณออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือคือลักษณะของโปรแกรมที่เป็น falling edge นะครับ โอเคครับ จากตรงนี้นะเราก็ไปแก้ไขโจทย์เมื่อสักครู่นี้ครับ ผมก็เอา loop pattern เมื่อกี้มาใช้งานเลยก็คือ ถ้าเราปล่อยมือจาก เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็เราจะสร้างสัญญาณเพลาหนึ่งสัญญาณ นี่คือโปรแกรมนะครับ รูปแบบการสร้างสัญญาณเพลาหนึ่ง scan time นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอามาเข้า เอ็ม ศูนย์ นะครับ แล้วทำให้ วาย ศูนย์ ติด ทีนี้จะติดค้างก็ต้อง holding มันเนอะอันนี้ก็จะทำให้ติดค้างแล้ว ทีนี้ถ้าผมปล่อยมือจาก เอ็กซ์ ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ให้มันวิ่งมาที่เส้นนี้แล้ว ถ้าผมปล่อยมือปุ๊บเนี่ย มันจะไม่วิ่งมาเส้นนี้แล้ว แต่ผมต้องการให้มันวิ่งมาเส้นนี้ เพราะว่าผมต้องการตัดการทำงานเนี่ยผมก็เอาสัญญาณตัวที่สองเนี่ยมาตัดตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ holding แหละนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะวิ่งเส้นนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะวิ่งเส้นนี้นะครับ ผลัดกันคือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองกลับมากดอีกก็เส้นที่หนึ่งทำงาน กดอีกก็เส้นที่สองทำงาน เป็นลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจำลองการทำงานดูนะครับ พี แอล ซี power on นะครับ พี แอล ซี run ปุ๊บ จังหวะที่ พี แอล ซี run แล้วผมยังไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ย มันจะมีสัญญาณมาแล้วหนึ่ง scan time นะครับอ่าหนึ่ง scan time ทำให้หลอดไฟผมติดเลย ผมยังไม่ได้กดอะไรนะ หลอดไฟผมติดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าผมกดนะครับ กด เอ็กซ์ ศูนย์ ค้างไว้นะครับ ถึงกด เอ็กซ์ ศูนย์ ค้างไว้ยังไงเนี่ย มันก็จะทำให้ วาย หนึ่ง ทำงานค้างอยู่ดีนะครับ ดูจังหวะผมปล่อยมือนะ ผมปล่อยมือจาก เอ็กซ์ ศูนย์ ปุ๊บนะครับ มันจะมี เอ็ม ศูนย์ ทำงานหนึ่ง scan time เห็นไหม ก็จะมาตัด เอ็ม ศูนย์ ตรงนี้ทำให้ วาย หนึ่ง มันหยุดนะครับ ถ้าผมกดค้างก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะมันดับอยู่แล้ว นะครับ ถ้าผมปล่อยมือปุ๊บอ่ามันก็จะกลับมาติดอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือทำงานที่ หนึ่ง scan time หลังจากที่เราปล่อยมือ นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ทำงาน ปล่อยมือปุ๊บมันถึงจะหยุดการทำงานนะครับอ่าประมาณนี้ให้ท่านได้เห็นลักษณะของ flow นะครับในเรื่องของ Falling eage pulse นะครับ ทีนี้มันจะมีประเด็นตรงที่เรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันมีสัญญาณไปแล้ว ถ้าเราไม่อยากให้มีสัญญาณไฟเราทำยังไงนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มีสัญญาณไฟเนี่ยคือสภาวะที่เรายังไม่กดอะไรเนี่ย มันมีสัญญาณไปแล้วหนึ่ง scan time นะครับที่ตัว เอ็ม ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้มันเริ่มทำเลย ผมก็เอา เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับมาเซต เอ็ม สิบ แล้วเอา เอ็ม สิบ นะครับมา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 ตัดการทำงาน ยังไม่ให้มันทำงานอ่ะยังไม่ให้ วาย หนึ่ง ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะกด เอ็กซ์ ศูนย์ ถ้าเรากด เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ พอมันเซต เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ ก็ทำงานนะครับ แต่มันยังไม่ทำงานเพราะว่าอะไรไหมเพราะเรายังไม่ปล่อยมือนะครับ อันนี้เรากดเฉยๆนะ ถ้าเราปล่อยมือเมื่อไหร่เนี่ยมันถึงจะมีหนึ่ง scan time หรือหนึ่ง pulse ที่ตัว เอ็ม ศูนย์ นะครับ อ่า อันนี้ก็คือขบวนการในการสร้างหนึ่ง scan time จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราใช้หนึ่ง scan time เยอะๆบ่อยครั้งเนี่ย เจ้าตัวโปรแกรมนี้มันก็จะถูกสร้างเยอะขึ้นนะครับ ตัวมิตซูเองก็เข้าใจถึงปัญหาตรงนี้นะครับ เขาก็เลย สร้างนะครับตัวฟังก์ชันการใช้งานของเราขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นเป็น contact instruction นะครับ เป็นหน้าสัมผัสที่เป็นลักษณะของ falling falling edge นะครับ ก็คือขอบขาลงนะครับอ่าสัญลักษณ์เป็นแบบไหนก็คือสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ x x ศูนย์อ่า x อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วตามด้วย x ศูนย์ x หนึ่ง x สอง อะไรก็แล้วแต่ คือขอบขาลงเป็นลูกศรจิ้มลงแบบนี้ คือมันจะทำงานหนึ่ง scan time นะครับหนึ่ง scan time แล้วก็ส่งต่อให้ เอ็ม ศูนย์ ประมาณนี้เลยครับ ลักษณะก็คือพอ เอ็กซ์ ศูนย์ เรากดมันก็ยังไม่ทำงานนะ ถ้าเราปล่อยมือเมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำงานที่หนึ่ง scan time หรือหนึ่ง cycle นะหนึ่ง cycle นะครับ ซึ่ง พี แอล ซี หนึ่ง cycle ของของแต่ละหนึ่งแต่ละแต่แต่ละ cycle เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถึง แบรนด์เดียวกันแต่คนละคนละรุ่นนะครับ เจ้าตัว cycle นะครับ cycle time มันก็จะต่างกันด้วยนะครับอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการเขียนก็เขียนแบบนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับเราเขียนค่อนข้างยาวเนอะเขียนเขียน n nx nc นะครับ nc เพื่อจะทำงานสร้างตัว pulse หนึ่ง scan time หลังจากที่เราปล่อยมือ แต่ถ้าเราใช้สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ falling edge pulse นะครับแบบนี้เนี่ยมันก็สร้างแค่ลายเดียวนะครับ ที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไป simulation กันดูนะครับอ่ะ power on นะครับ แล้วก็กด run นะครับ พอจังหวะที่เรากด run เนี่ยมันจะยังไม่ทำงานถูกต้องไหมอ่าจะยังไม่ทำงาน แต่ถ้าเรากด เอ็กซ์ ศูนย์ ค้างไว้ก็ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะหลักการทำงานของ Falling eage ก็คือเนี่ยเห็นไหมครับ เราต้องปล่อยมือนะปล่อยมือก็คือให้ เอ็กซ์ ศูนย์ มันหายไปก่อนนะครับ พอผมปล่อยมือปุ๊บมันก็จะมีสัญญาณไปที่ เอ็ม ศูนย์ ปุ๊บนะครับทำให้ Y เราติดนะครับ หลังจากนั้นพอมันหมดหนึ่ง scan time ปุ๊บ Y มันก็ holding holding นะครับทำให้มีสัญญาณผ่านมาที่เส้นที่ สอง แบบนี้นะครับ มันก็จะ holding จะสังเกตเห็นว่าเเรากดแล้วเราปล่อยมือแล้วเนี่ยมันจะไปหนึ่ง scan time ที่ เอ็ม ศูนย์ นะ เอ็ม ศูนย์ ก็ทำงานแค่หนึ่ง scan time โอเคนะ ก็ไฟก็จะติดค้าง ถ้าเรากดอีกทีนึง มันยังไม่มีสัญญาณออกจาก เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับถ้าเราปล่อยปุ๊บมันก็จะมีสัญญาณไปที่ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ ก็จะมาตัด holding แล้วก็จะไปต่อตรงนี้นะครับทำให้หยุดการทำงานทำให้หยุดการทำงาน พอหยุดการทำงานแล้วมันก็ดับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อเราก็แก้ปัญหาโจทย์ได้แล้วนะครับ โอเค แล้วทีนี้แล้วตัวอย่างการนำไปใช้งานเป็นยังไง สังเกตว่าถ้าเราจะใช้ rising edge นะครับ คือขอบขาขึ้น เราก็ดูจังหวะที่ตัวชิ้นงานเริ่มทำงานนะครับ มีไฟเริ่มเริ่มเริ่มมีไฟเข้ามาเนี่ย สมมุติว่าผมเริ่มกดนะครับ push button จังหวะที่ผมเริ่มกดปุ๊บเนี่ย มันจะมีสัญญาณส่งไปแล้วหนึ่ง scan time อันนี้คือ rising edge นะครับ ส่วน falling edge นะครับ falling edge ก็คือหลังจากที่เราปล่อยมือ ปล่อยมือ ปล่อยมือหรือดับ หรือหยุดการทำงาน หยุดการทำงาน ปล่อยมือ หรือดับ ไฟดงไฟดับอะไรก็แต่ทุกอย่างนะครับ คือมันหยุดเนี่ย มันจะส่งมาหนึ่ง scan time นะครับ อันนี้คือเริ่มทำงาน เริ่มสัมผัส เริ่มแตะ เริ่มทำงาน อันนี้ก็คือ rising edge แต่ถ้ามันหยุดนะครับ ดับ หรือไม่มีอะไรนี่ก็ falling edge นี่เราจำหลักการแค่นี้เอง ส่วนเอาการเอาไปใช้งานก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับ มันมีหลายรูปแบบ ผมยกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นตัว conveyor ตัวนี้ขึ้นมา เงื่อนไขการทำงานเขาบอกว่าถ้าเรากด พี บี หนึ่ง อ่า พี บี หนึ่ง คือตรงนี้นะ ถ้าเรากด พี บี หนึ่ง แล้วเนี่ย ชิ้นงานจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ชิ้นงานก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ แล้วถ้ามันไปสัมผัสกับ แอล เอส สอง คือตรงนี้ คือถ้ามันมาชนกับ limit ตรงนี้นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่กลับ อ่า มันก็จะเคลื่อนที่กลับ แล้วถ้ามันมาชน แอล เอส หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือวนไปวนกลับวนไปวนกลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้หากเรากด พี บี สอง นะครับ กด พี บี สอง คือกดตรงนี้ ชิ้นงานระหว่างที่มันเคลื่อนที่ไปเนี่ยนะครับ คือเรากดปุ๊บ ถ้ามันเคลื่อนที่ไปปุ๊บ มันจะไปชนแล้วมันเคลื่อนที่กลับ มันจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม คือตำแหน่ง home position ของมันนะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของมันจะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะ ทีนี้ระหว่างที่มันเคลื่อนที่ ระหว่างที่มันเคลื่อนที่ ถ้าเรากด พี บี สาม คือตรงนี้นะครับ ชิ้นงานก็จะหยุดเลยนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะ มันก็หยุดกลางทางเลย นะครับ อันนี้ก็คือโจทย์ ทีนี้มันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่องของหลอดไฟนะ ก็คือถ้าไปข้างหน้าหลอดไฟ พี แอล หนึ่ง ติด กลับมาหลอดไฟ พี แอล สอง ติดนะครับ แล้วก็มีหมายเหตุว่าสภาวะเริ่มต้นชิ้นงานจะต้องอยู่ตำแหน่งที่ แอล เอส หนึ่ง ก็คือชิ้นงานจะต้องอยู่ทางนี้เท่านั้น อันนี้ก็คือเงื่อนไขที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ทีนี้หลักการเนี่ยเราจะเอาไปใช้หรือจะเอาไปเขียนโปรแกรมอย่างไรนะครับ อันนี้พูดถึงในกรณีที่เราจะใช้ขอบขาขึ้นขอบขาลงนะ เริ่มต้นนะครับ ผมกด พี บี หนึ่ง นะครับ แล้วผมจะเอาเข้า เอ็ม ศูนย์ นะครับ เอ็ม ศูนย์ นี่ก็เปรียบเหมือนกดค้าง กดค้างนะครับอ่าเปรียบเสมือนการกดค้างนะครับ ผมบอกว่าถ้าผมกดแล้วนะครับ กดแล้วจริงๆนะ พี บี หนึ่ง คือเรากดแล้วปล่อยนะ แต่ในความเป็นจริงก็คือเราใช้ เอ็ม ศูนย์ ในการกดค้างอยู่นะครับ แล้วก็เช็คว่า ตอนนี้ชิ้นงานมันอยู่ที่ X เอ็กซ์ ศูนย์ ไหม ก็คืออยู่ที่ แอล เอส หนึ่ง ไหม ถ้าอยู่นะครับ เราก็เซตเลยทำให้ Y มันเคลื่อนที่เลยครับ Y มันก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วฟืดเคลื่อนที่ไปแล้ว ทีนี้จังหวะที่มันชน แอล เอส สอง นะครับ จังหวะที่มันชนครั้งแรกเลยนะครับ เนี่ยพอมันมาชน แอล เอส สอง ปุ๊บเนี่ยจังหวะแรกเนี่ย ผมก็จะให้อันนี้ทำให้หลอดไฟมันติดเลยนะหลอดไฟ พี แอล หนึ่ง ก็ติดเลยนะ ถ้าจังหวะที่มันชนเห็นไหมผมจะใช้ขอบขาขึ้น จังหวะที่มันเริ่มชนเนี่ยครับจังหวะที่มันเริ่มเริ่มชน แอล เอส สอง ปุ๊บผมก็จะรีเซ็ต วาย ศูนย์ เลยก็คือดับไปเลย ดับเลยนะครับ แสดงว่าหยุดนะครับ พอมันมาอยู่นี่มันก็จะหยุดเลยนะครับ แล้วผมก็บอกว่า ให้ให้ให้ดับหลอดไฟดับด้วยนะครับ แล้วผมก็บอกว่าถ้าหยุดนี่นี่นี่ วาย ศูนย์ หยุดก็คือถ้าตัวรีเลย์มันดับหรือชิ้นงานมันหยุด หยุดนะหยุดใช้ขอบขาลงเนี่ยนั่นก็หมายความว่าหลอดไฟเอ่อมันเคลื่อนที่มาแล้วมันก็หยุดเนี่ยเนี่ยมันหยุดเราจะเอาสัญญาณที่มันหยุดตัวเนี้ยนะครับมาหนึ่ง scan time ถ้ามันหยุดแล้วนะครับ ผมก็เซตเลยให้มันกลับมาเลย หยุดปุ๊บกลับเลยนะครับเคลื่อนที่แบบกลับแบบฉับพลันคือหนึ่ง scan time ที่มันประมวลผลแล้ว มันก็จะไปเซต วาย หนึ่ง ทำให้มันเคลื่อนที่กลับนะครับพอกลับมาผมก็ให้หลอดไฟ พี แอล สอง ติด นะครับ พอมันจะถึง แอล เอส หนึ่ง นะครับ พอเจอเจอชน แอล เอส หนึ่ง จังหวะที่มันชน แอล เอส หนึ่ง นะครับเนี่ยจังหวะที่มันเริ่มชนนะครับ ชนปุ๊บเนี่ยผมเอาจังหวะแรกเลย นะครับ จังหวะแรกที่มันชนเนี่ย ผมก็บอกว่าถ้ามันชนกับ แอล เอส หนึ่ง หรือ เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยผมก็หยุดเลยหยุดหยุด วาย หนึ่ง นะคือคือหยุดการทำงานของชิ้นงานเลยนะครับ แล้วก็ พอตัวนี้กับตัวนี้มันคือตัวเดียวกันนะครับ แล้วตัวนี้เรากดค้างตลอด มันก็จะกลับมาทำอะไรครับทำให้ วาย ศูนย์ กลับไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็ดับหลอดไฟซะ แค่นี้เองครับ มันก็จะไปกลับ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 แหละนะครับ ไม่ยากเลยนะ แต่ถ้าถ้าถ้าเราจริงๆ ถ้าเราจะใช้อีกแบบหนึ่งแล้วก็บอกว่าโอเค ถ้ามันไปชนนะครับ ไปชนกับอะไรครับ ชนกับ เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ย ก็ให้มันติดมาต่อขนานขนานกับตรงนี้ก็ได้ครับ ไปออตรงนี้นะครับ คือถึงตัวนี้ไม่ทำงานแต่ตัวนี้ทำงานหนึ่ง scan time มันก็จะมามาเริ่มใหม่นะครับทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมมองแล้วว่า เอ็กซ์ ศูนย์ คือตัวเดียวกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้ อ่าเสร็จแล้วเขาบอกว่าถ้ากด เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็หยุดหมดเลยนะครับ ผมก็เคลียร์เฉพาะให้มันไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น แสดงว่าถ้าอยู่อยู่ที่จุดเริ่มต้น ตัวนี้ผมหยุดการทำงานเนี่ย มันก็จะทำงานถึงแค่ตรงตรงที่มันชมันมากลับมาชน วาย หนึ่ง นะครับไอ้ วาย หนึ่ง กลับมาแล้วมาชน เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ก็คือ แอล เอส หนึ่ง ก็หยุดหยุดก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง home position แล้วก็บอกว่าระหว่างที่มันเดินนะครับ ก็คือผมจะกด พี บี สาม ผมก็โซน reset เลยครับ ตั้งแต่ วาย ศูนย์ จนถึง วาย หนึ่ง แต่ถ้าเราอยากให้หลอดไฟดับด้วยนะครับ เราก็โซน reset ตั้งแต่ วาย ศูนย์ จนถึง y วาย สาม เลยก็ยังทำได้นะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการออกแบบโปรแกรมนะครับ เห็นไหมผมใช้ทั้งขอบขาขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบขาลงเลย หลักการคิดก็คือ ชนจังหวะที่มันชนครั้งแรก หรือจังหวะที่มันดับครั้งแรกดับเลยนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณออกมา ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปไปเขียนโปรแกรมแล้วก็จำลองการทำงานดู สวัสดีครับ โปรแกรมนะครับ โปรแกรมผมก็เปิดโปรแกรม GAWorks สอง แล้วก็เขียนโปรแกรมตามที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ในกรณีนี้ผมกด พี บี หนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้ เอ็ม ศูนย์ ทำงาน ถ้าผมกด พี บี สอง ก็จะเคลียร์ เอ็ม ศูนย์ และถ้า เอ็ม ศูนย์ ทำงานก็เช็คสภาวะตรงนี้ก็อาจจะใส่เพลาหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในโจทย์เราไม่ได้ใส่เนื้อไม่ได้ใส่เราก็ไม่ได้ใส่ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ทำให้ชิ้นงานเคลื่อนที่ไปแล้วหลอดไฟติดนะครับ พอมันไปชน แอล เอส สอง นะครับหนึ่ง scan time จังหวะที่มันชนจังหวะแรกแล้วก็ reset ซะแล้วก็ reset หลอดไฟซะ หลังจากนั้นนะครับพอมันดับนะครับ หมายถึงว่าตัวตัวชิ้นงานมันหยุดนะครับอพอมันดับหรือมันหยุดแล้วเนี่ยครับเห็นไหมผมใช้ Falling eage pluse เนะก็จะทำให้ตัวชิ้นงานเคลื่อนที่กลับ แล้วก็หลอดไฟก็ติด พอมันกลับมามันมาชนในจังหวะที่มันชนตัว แอล เอส หนึ่ง ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยผมก็ reset วาย หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ reset หลอดไฟด้วยนะครับ ทีนี้ ถ้าผมกด พี บี สาม นะครับ ผมก็จะทำการ reset ค่าทั้งหมดเลยก็คือ วาย ศูนย์ จนถึง วาย สาม ก็คือ reset หลอดไฟด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ compile นะครับ compile เสร็จแล้วก็ simulation อันนี้ท่านจะได้เห็นภาพนะครับ ว่าเออเราสามารถออกแบบโปรแกรมในลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดตัว จี ที Designer ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวถ้าแล้วเสร็จยังไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีบางคนที่ยังมีตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือ ผู้รับการฝึกที่อบรมในคอร์สที่แล้วไปนะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวนี้อยู่ นะครับอ่ะได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดควบคู่กับตัวโปรแกรม ให้เห็นเลยนะครับ ผมใช้ Standard Test นะครับ Unlock นะครับ แล้วก็ชิ้นงานจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาชิ้นงานไปวางไว้ นี่คือสภาวะเริ่มแรกนะครับเนี่ยชิ้นงานมาวางแล้ว แต่ผมยังไม่กด พี บี หนึ่ง นะ มันก็เลยยังไม่ทำงานอ่ะทีนี้ถ้าเกิดผมกด พี บี หนึ่ง เกิดขึ้น ชิ้นงานก็เคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ เห็นว่าชิ้นงานผมขึ้นผมใช้เซตนะ ชิ้นงานเคลื่อนที่เป็นจังหวะที่ถูกชนมันจะส่งไปหนึ่ง scan time นะครับ แล้วมันก็สั่งหยุด ปึ๊บอ่าแล้วก็กลับทันทีเลยเห็นไหมอ่ากลับทันทีเลยเพราะว่า Y ก็หยุดทำงานด้วยก็กลับมาแล้วนะครับหลอดไฟผมก็ติด พี แอล สอง ติดนะครับ เนี่ยก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็รอแป๊บนึงแล้วก็ถอยกลับอ่าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ขอบขาขึ้นนะอ่าระหว่างนี้ผมกด พี บี สอง นะครับนั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมาหยุดที่อะไรครับ ที่ตำแหน่ง home position แล้วมันก็หยุดเลยนะครับ ไม่เคลื่อนที่เลย นะครับ อันนี้คือคือโจทย์เขานะ โจทย์เขาทำนะครับ โจทย์เขาทำมาแบบนั้นนะ อ่าปึ๊บหยุดเลยนะครับ ไม่ไปไหนละอ่านั่นก็หมายความว่ามันหยุดแล้วเพราะเรา reset เอ็ม ศูนย์ ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าระหว่างทางเรากด พี บี สาม ปุ๊บมันต้องหยุดนะอ่านี่ผมไปแล้วนะครับ กดอีกรอบหนึ่งให้มันเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็ถ้าผมกด พี บี สาม มันต้องหยุดนะครับ หยุดเลยเห็นไหม อันนี้ก็ตรงกับเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้ท่านได้นำไปใช้นะครับ ทั้ง Rising Edge Pulse แล้วก็ Falling Edge Pulse นะครับ มันมีประโยชน์มากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับนะครับ ด้วยโปรแกรม GWorks สอง แล้วก็ จี ที Designer สาม ที่เป็น Simulator ที่ผมได้ทำไว้กันครับ